สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม T สาม Arena นั่นเองนะครับ ครับก็คือวันนี้นะครับผมจะมา เล่นให้ดูนะครับผมก็ได้ให้เก็บตัวละครมาสักนิดหนึ่งในการถ่ายนะคะ คือเอาง่ายๆคือเก็บตัวละครให้ถ่ายให้ได้ถ่ายง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้คือมีห้าตัวละครหลักที่ผม จะเล่นนะคะใน ครั้งนี้ คือ ถ้าใครครั้งหน้าถ้าผมถ้าผมจะ แบบจะให้ผมทำถ่ายคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมานะคะ ตอนนี้คือผมเรียกไว้แล้วมันจะมี ประมาณห้าตัวละครหลักที่ผมเล่นได้ดีที่สุดนะคะตัวแรกนะครับ Aletta นะคะ ตัวระดับ ครับอี epic ตัวแรกที่ผมเคยมีนะคะตัวที่สองนะคะเป็น Ossar นั่นเองนะคะเป็นตัวแนว sniper นะคะ นี่เป็นไง ตัวที่สามเป็น hunter นะคะ ตัวแนวยิงรัวนะคะ ตัวที่สี่จะเป็นตัว Skadi เป็นตัวเริ่มต้นเลยนั่นเองนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น Ono นั่นเองเขา คือจะเป็นตัวละครที่มีกระสุนไม่จำกัดแล้วเป็นแนว เอาแทงหรือแนวป้องกันนั่นเองนะคะ ก็คือเรามาเริ่มกันเลยนะคะผมจะเลือกเป็นโหมด ห้า วี ห้า นะคะมันจะเกมมันก็สามารถแบบทำอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าไหนที่มันต้องออก ออกก่อนเราก็ต้องออกนะคะ นี่คือเราเริ่มเกมแล้วนะคะ ห้า วี ห้า ผมว่าผมเล่นสกาดินั่นเองแล้วครับ คราวนี้เราเป็นฝ่ายป้องกันนะคะ มา จะเล่นโอโนดีไหมนะ เดี๋ยวผมว่าผมเล่นออสาดดีกว่าออสาดออสาด ออสาดถ้ามันเราเล่นแนวป้องกันนะออสาดจะเล่นได้ดีมาก ออสาดนะครับ ออสาดเป็นเป็นตัวละครแนวใช้ sniper
Night is the new light.
นี่ไงใช้ sniper คือใช้ snipe เลยอะครับ เป็นตัวขัดขวาง โดด
Three, two,
ออสาดเนี่ยต้องยิงเองแต่ตัวตัวอื่น
Stop the payload.
ยิงให้เลยนะคะ เล็งไว้ก่อนเลย เล็งไว้ก่อนโอ้ยไปหนึ่ง เฮ้ยทำไมมันไม่มาเลย ไม่ ไม่ เฮ้ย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  ผมต้องหนีก่อนนะอย่างนี้ เฮ้ยขอขอขอ เลือดเต็มแล้ว แต่ไม่ได้ เฮ้ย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  โดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้คือ เขาต้องพยายามขัดขวางไว้นะคะ ให้ฝ่ายเขาไม่ ทำให้รถเคลื่อนที่นะคะ ไว้ที่ฐานเราไม่ใช่ฐานเราสิฐานฝ่ายตรงข้ามนะคะ เฮ้ยโดนสตันโดนสตันแต่ ว่าแล้วต้องเล่น aletta เปลี่ยนตัวละครแล้วนะคะเราสามารถเปลี่ยนตัวละครระหว่าง ที่เราตายได้นะคะ ย้ายมา อืม หลอกเป็นหลอกเป็นหลอก ตอนนี้ผมผมระแวงมากเลย เอาจริงนะเกมนี้เราคือเราต้องแบบระแวงมากๆนะ นี่นะอย่าง aletta เนี่ยจะยิงได้เอง
It's okay. I'm right
มาฟอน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  กิมจิกิมจิ
Sorry, yes.
มา คือด้านหลังมาเนี่ย คือผมอ่ะก็ไม่ได้ถนัดอะไรมาก แต่ผมถนัดโอโน่นะเพราะว่าใครโอโนโอโง่จะเป็นโอเอ้ย โอโน่จะเป็น ตัวละครที่เล่นง่าย
It's okay.
ที่สุดนะคะ
I'm right here.
สำหรับผมอะถ้าใครรู้อะ เออไม่น่ามีใครรู้หรอก นี่ นี่ผมถ่ายครั้งแรกนะ เลย เอ้ย ไม่อยาก
A little bit of juice.
พูดอะ ไม่อยากจะพูด ป้องกันป้องกันก่อนไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยเล่นอย่างนี้ไม่ไหวเล่นอย่างนี้ได้ไหม เล่นอย่างนี้ไม่ไหว เล่นอย่างนี้ได้ไหมวะ เล่นอย่างนี้สู้ได้ไหมวะ ตอนนี้คือมันจะมีกระสุนจำกัด นี่ เฮ้ยหลบได้ด้วย โอ้ตัวกระจูเก่งเกิน กระจูเก่งเกิน กระจูเก่งเกิน เด็กเด็ก เด็กต่อไป เด็กเด็กจ้า
Feel the heat of my rage.
นี่เลเซอร์เลยนะเลเซอร์ทำอะไรกับเราเมื่อกี้ มาดี โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวนี้จะเป็นตัวแนวที่แบบ เราควรเล่นสู้ในระยะประชิดนะคะ ใครใครใคร
Sorry, you're trapped.
ผมจะสมายเหรอ สมายคือคนไหนอ่ะ
Victory!
คือเราเป็นฝ่ายป้องกัน ชนะนะคะเพราะเวลามันหมดนะคะ นี่ทุกคนครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมฆ่าไป สิบสองโอเคค่ะ ฆ่าสิบสอง เอส วี ซี ฝั่งนู้น คิมชิฆ่าผมไปเยอะมากคุณคิมชิ บางตัวเนี่ยผมจะมี skin นะคะบางตัวก็ ผมเนี่ยก็จะไม่มี skin นะคะอันนี้แค่บางตัวนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังมีกล่องรางวัลให้รับนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้เราแบบรับคะแนนความสำเร็จต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น กิจกรรมใหม่มั้งเนาะครับ ผมก็ไม่แน่ใจล่าล่าสุดที่ผมโหลดมามันก็ขึ้นมาบอกว่าเป็นกิจกรรมใหม่เลยเหรอคะ กิจกรรมใหม่ก็มาพร้อมตัวละครใหม่นะคะ คือ ได เดมอนนั่นเองนะคะ จะเป็นตัว game pass นะคะ เออไม่ใช่ game pass สิ Battle Pass Battle Pass โดยโดย โดยเดมอนเนี่ยจะมีทั้งหมดกันสอง skin นะคะเป็น skin ธรรมดาและ skin epic นะคะเป็น skin แบบนี้เลย ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคะผมไม่เคยทดลอง สามารถทดลองลองได้นะคะ มาอธิบายเสร็จพอดีก็เริ่มเลยนะครับรอบสอง เล่นโชว์ ให้ทั้งหมดสามรอบนะคะ ครั้งนี้ผมจะเลือก ผมเลือกผมเลือกผมเลือกโอโน่เหมือนเดิมนะคะ จริงอ่ะ เอซ่าสายชุดเด็ก เอาสายสาย sniper โอโน่สายฆ่าตาย เอาจริงผมว่านะฝ่ายโจมตีจะเล่นง่ายกว่านะแต่ว่า มันจะนานกว่าในการเล่นฝ่ายโจมตี ฝ่ายโจมตีก็มีสเต็ปเท้าเยอะด้วยสิ ถ้าใครเล่น T สาม Arena เนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าถ้าเล่นโอโน่ทำไมมันขึ้นแบบนี้เนี่ยครับแบบตัวละครฝ่ายเราเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเขาบอกเขา
Three, two, one. Start. Stop the payload.
เฮ้ยอย่าไปหน่อยอย่าเพิ่ง ไม่ จะไปไหนจะไปไหนจะพารถไปไหน จะพารถไปไหน จะพารถไปไหน เฮ้ยจะพารถไปไหน จะพารถไปไหน จะพารถของฉันไปไหน จะพารถของฉันไปไหน มาดิ ก็ออกมาดิก็ออกมาดิ ก็ออกมาดิ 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 อืม เอาคือข้างในตัวเอง คุ้มกันไว้คุ้มกันไว้คุ้มกันไว้ เรามีเวลาทั้งหมดสองนาทีแล้วครับ มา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  มา นั่นไงโล่ไม่ได้ช่วยเลย ผมว่านะเอาจริงอ่ะ นั่นไงมาดิไป เออกดไปเล่นออสซาดซะงั้น ไม่ได้ดูไม่ได้กดเล่น อืม
Sorry, you're trapped.
ตัวหนึ่งอืม อืม ขอบคุณค่ะ
Just a little bit of juice.
ออสตาเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ราคาไม่แพงนะครับราคาเบาๆนะ มั้ง ผมซื้อออสตาร์มาเลเวล หกสิบใบฮีโร่แล้วครับ ถ้าคนถามว่ามันถูกไหม ก็ถูกนะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ โดน โดน
Better start running.
It's okay. I'm right here.
เขาอยู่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  นี่ นี่ โดนตีกันด้านหลังคือตอนแรกผมจะ นี่นะผมจะเปลี่ยนไปเล่น aletta แต่ว่า มือเผลอไปโดนออส ศาสตร์ แต่ผมก็เล่นออสศาสตร์ไปเลย ไม่มีอะไร จะอยู่ใกล้เกินดีไอ้ดี
Overtime.
ประมาณนี้เนี่ยเอาเรื่องเอาเรื่องเลย เก็บเอาเรื่องเลย ไปอยู่นี่จริงเอาเรื่องเลยนะ ร้านหมดแล้ว ข้าหนึ่ง
Sorry, you're trapped.
อืม
Victory!
ไวโอเลต ขอกดไลค์ให้เลยครับ มา เราฆ่าเยอะสุด ตายเยอะสุด ช่วย น้อยสุดเป็นอันดับเป็นอันดับ สอง เราได้เหรียญทองแดงก็ยังดีนะคะ มา ครั้งนี้ก็ถือว่าเล่นออสตาร์ได้ดีนะคะ ก็ยังคง เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติม ยังคงไม่มีกรอบรูปใหม่ๆไม่มีอะไรใหม่นะคะ โอเคเขาสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ สำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับก็สามารถโหลดได้ทาง App Store และ Play Store เลยนะครับ โอเคเราจะไม่พูดอะไรมากแล้วเขาไม่ใช่สปอนเซอร์แล้วนะผมจะมาเล่นเฉยๆโอเคเขาแค่นี้แหละครับ